พี่พี่ขึ้นมานั่งดิมานั่ง
ฮะ ไม่เอาไม่เอา ไอ้ Lukyim อะไรเนี่ย
นวดขาให้หนูหน่อยดิปวดขา
เดี๋ยว ใจเย็นๆ Lukyim เอาเป็นอะไรเอาเอา
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lukyim channel นะคะวันนี้เรามาเที่ยวที่เขายายเที่ยงนะคะ อ่าตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวรอบเขายายเที่ยงมาดูกันนะคะ ว่ามันจะมีสถานที่ที่ไหนบ้างที่ให้เราแวะได้บ้างค่ะมีมีที่ไหนบ้างคะ
มันจะมีอ่างพักน้ำตอนบนครับผมเขาเขาใช้เราปั่นจักรยานกับรถกอล์ฟครับผมแล้วก็ข้างล่างครับผมมันจะเป็นผายายเที่ยงครับผมมันจะมีกิจกรรมปลูกป่าลอยฟ้าแล้วก็มันจะมีดริฟกาแฟครับผม
อ๋อ อ๋อ ก็คือเรานั่งรถสองแถวไปแล้วก็แวะที่จุดเลยใช่ไหมคะ นี่ตอนนี้เราเหมารถสองแถวกันมาเลยนะคะเพราะว่าเราอยากเห็นบรรยากาศว่ามันมันจะสวยขนาดไหนเพราะว่าเวลามาก็เห็นแค่กังหันลมใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีอ้อมตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปเลย นี่เราก็ถึงจุดแรกแล้วนะคะที่เรามาที่นี่คือที่ไหนคะ
ผายายเที่ยงครับผม
ผาใหญ่ที่เราพาไปชมบรรยากาศตรงหน้าผากันนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหนเพราะเราก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะไปดู ไปดูกันเลย
ข้างล่างนะคะจะเป็นเส้น
ขึ้นมาถึงเกือบจะสุดสุดยอดแล้วนะคะบรรยากาศคือสวยมาก อากาศดีมากเลยค่ะเราไปต่อ นี่อันนี้เขาเรียกต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะทุกคนเคยเห็นไหมไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมน่าจะกินได้นะ
จะกินอย่างเดียว ไป
ให้มันสุกก่อนไง ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าผามองลงไปก็จะเป็นอ่างลำตะคองใหญ่มากเลยค่ะบรรยากาศคือดีมาก
สวยไหม
สวย
บรรยากาศคนอะไรเจอกัน
น่าจะบรรยากาศนะคะถ้าเรามาตอนที่แบบพระอาทิตย์พับพับตกอะมันน่าจะแบบอากาศดีกว่านี้แล้วตอนนี้มันร้อนมากแต่ว่ามันก็สวยมากเลย
<laughs> ใช่เหรอ ยิงไงนะ
นี่ไงยิงยิงเข้าหาตัวเองไง
ยิงดีๆยิงไปอันนี้คือยิงไปปลูกป่าเหรอ
อันนี้เราจะยิงไปปลูกป่าแล้วอะ ว่ามันจะ โคตรไกลเลยอ่ะ
แค่นี้เหรอ
นี่ไง
ยิงกี่ลูก
เผื่อไว้ครับเผื่อไว้ครับ พี่ครับขยับเข้ามาอีกครับผมมายืนร่องเนี้ยมาจริงได้ไง
<laughs> ขึ้นแค่นี้แหละตรงนี้ <laughs> ยิง
เอาแบบที่เรียบก็ได้ครับลองนี้เลย
มาดูกันนะลูกมันจะไกลขนาดไหนคะ
อ๋อมุมฝั่งนี้สวยกว่า
โอ้ยดูอ่ะไกลมาก
เพราะว่าพอเราขี้เกียจเราก็เทเลย
ไกลไม่ไกล
ลูกนี้จะยิงอีกอันนึงค่ะ
ตาใคร
ตาเลย
<laughs> ถูกยิงไปทางนู้น ยิงเลยเปิ้ลเปิ้ลมีตังค์หล่นแล้ว เปิ้ลหล่นแล้ว
ตอนนี้เราก็ยิงปลูกป่ากันเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกาแฟให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่ากาแฟบนเขาอ่ะจะอร่อย อร่อยไหม
ถามน้องกาแฟเลยไหม
กาแฟอร่อยไหมคะ
ไม่เคยกินครับ
อ้าวไม่เคยกิน ต้องลองแล้ววันนี้
โอเค
พี่คะกาแฟอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ แข็งทั้งคืนครับ
อะไรแข็งคะ
อ่า ตาแข็งนะ
กินแล้วลงง่ายไหมครับพี่
<laughs> เอ่อน่าจะเป็นชั่วโมงครับผม
หู สองแก้วเลยค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
แข็งทั้งคืน นี่นะคะเราก็ไปทัวร์ครบทุกที่แล้วความคิดคือคิดว่ามีหลายที่ไงก็เลยมันมีแค่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ก็จะเป็นรอบอ่า ข้างๆก็จะเป็นกังหันลมเราไปมาแล้วตอนนี้แดดร้อนก็เลยไม่ได้มีจักรยานให้เช่าก็จะมีรถกอล์ฟให้เช่านะแต่ว่าเราไม่ได้ไปมันแดดร้อน ก็
คลิปหน้าเราอยาก
ประมาณนี้นะคะคลิปหน้าอยากให้ให้ Lukyim ไปไหนคอมเมนต์บอกได้นะคะเดี๋ยว Lukyim ไปเขาแบบลุยๆนะคะเขาแบบที่แบบคนยังไม่เคยไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปตะลุยพาไปให้ดูนะคะ
อ่ะ บายบายกันเร็ว
บ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะคะ
มีตังค์บายบายก่อน มีตังค์ บายบายก่อนบายบาย วันนี้เราจะมาแกล้ง Lukyim กันนะครับโดยการที่เราจะพูดแบบทะลึ่งทะลึ่งเนี่ยดูปฏิกิริยาน้อง Lukyim จะเป็นยังไงครับจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานแต่วันนี้เราจะมาลงคลิปให้พี่ๆทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหา Lukyim กันน่าจะนั่งแต่งหน้าอยู่ถ้าแบบปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงไปกันเลย ดีจังเลย มันน่าอืมจุบุจุบุ แล้วน้อง Lukyim กินข้าวยังจ๊ะ กินข้าวยัง
ก็กินแล้วกินก็กินด้วยกันไปแล้ว
เออ
เป็นอะไรอะ
ไม่เป็นไรไปไหม
ไม่ไปร้อน
ไปที่ไป นั่งล่างกันไป
ไม่ไป
ไปยิ้ม ไปยิ้มดูตาพี่ดิ <laughs>
ตาเป็นไรอะ
เปล่าตาเป็นผัวยาย
ตาเป็นกุ้งยิงเหรอ
ไปยิ้ม ไปเปล่า
ไปไหน
ไปนั่งชิงช้าไหมเดี๋ยวพี่แขว่งให้
ตรงไหนอะ
ตรงเนี้ย
ได้
ไปดิ
อืมไปดิ วันนี้แปลกๆนะมีรับลมคมในชวนนั่นชวนนี่
<laughs> แล้วพี่พาเข้ามาทำไมอ่ะ
ฮะ
พี่พาเข้ามาทำไม
เข้ามาไหน
เข้ามาในเนี้ย
ไม่รู้
<laughs> มานั่งเล่นนี่ไงมาเล่นชิงชงชิงช้านี่ไง
เดี๋ยวก็รู้ดิ
<laughs> เออ
นี่ดีเดี๋ยวได้ขี่วัวเดี๋ยวได้ขี่วัว
เออคิวอะดิ
ขี่ไม่ถึงอะ
ทำไมอะ ยิ้ม พี่ตรงนี้ร้อนอ่ะเนี่ยแดดออกเปรี้ยงป้างกันหมดเลย ไปไปไปในบ้านกันดีกว่าไปปะ ไป
ก็ไปสิร้อน
เออไปดิ
แล้วไม่ชวนตั้งนานนะ
เออไปเลย เข้าไปเลย
โอ้เย็น
เย็นปะ
ลุงนี้อยู่ข้างในตั้งนานแล้ว
อยู่ในห้องน้ำแล้วเหรอ เอ้ยอะไรยิ้มเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไร
มันร้อนแดดเข้ามันต้องตีให้มันเย็น
อ๋อแดดเข้าเหรอมันร้อนเหรอ แปลกๆนะเนี่ย
ปิดไฟนะ
ฮะ
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดทำไมไม่ปิดเปิด
มันร้อน พี่พี่ขึ้นมานั่งดิมานั่งมานั่ง
ฮะ ไม่ได้
มานั่งคุยกัน
ปิดพี่ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
นี่ก็มานั่งดูหนังด้วยกัน เย็นๆตรงนี้แอร์มันลงพอดี
เกินไปแล้วยิ้มเกินไปแล้ว
ลงมาขึ้นมา
ไม่ได้ เป็นอะไร
ปิดไฟให้หน่อยมันร้อน
ปิดไฟ
ปิดไฟ
ไม่ปิดไม่ปิด อะไรเนี่ยพี่ พี่แค่พูดเล่นเฉย
หนูก็พูดเล่นไม่ได้อะไรแค่แบบให้ปิดไฟ
ปิดไฟเหรอ
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลักยิ้มอาบน้ำแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ลักยิ้มอาบน้ำแล้ว
อาบแล้วเหรอ
เออ
อาบแล้วอาบอีกได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อาบแล้วไม่ได้แล้ว
อ่ะ
เออ ไม่เอาไม่เอา ไอ้ลักยิ้มอะไรเนี่ย ไม่ได้แล้วอาบแล้ว
ไปอาบน้ำร้อน
<laughs> อาบน้ำที่ไหน
นี่อาบน้ำมาในห้องน้ำนะ
โอ้โห สุดจริงอ่ะ
อาบแล้วก็อาบอีกได้มันร้อน
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นไม่อาบแล้วก็ได้ไปนอนแล้วดีกว่า
เอา นอนไหน
ปิดกล้องเลยไม่ไม่ไม่นอน
ปิดไม่ปิด
ปิดปิดปิด
ไม่ปิด
นอน
ปิดไม่ได้ไม่นอน นอนคนเดียวเลย
เวลาหลับเวลานอนมานอน
เออนอนคนเดียวเลย
กลางวันเนี่ยเราต้องนอน
ก็นอนคนเดียวได้ไหม
ฮะ
นอนคนเดียว นอนคนเดียวเลย
ไปอยู่ข้างนอกมันร้อนนะ
เออพี่อยู่ข้างนอกได้
อยู่ข้างในมันเย็น
โอ้ไม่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  น่ากลัวอย่างนี้น่ากลัว
มา นี่เปิดหนังดูเร็วๆมี
มันไม่มีหนัง แล้ว โอ้เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
อีเพิ่งออกไป
ทำไม
นวดขาให้หนูหน่อยดิปวดขา
<laughs> นวดขาบ้าอะไร
เร็วๆนี่นี่ดูอ่ะมันช้ำไหมเนี่ย
ฮะ ให้พี่นวดเหรอ
นวด
อ่ะ
เออ
ไปแล้วนะ
อีกข้างนึง
เฮ้ย ไอ้ไรคิม
นวดอีกข้างนึงก่อน
ไม่ได้ ไปไปข้างนอกกันไปออกไปข้างนอก
มันไปมันร้อน
แล้วนั่นนี่พี่ก็ไม่อยู่
จะไปไหนอ่ะ
โหเป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆตะกิม ตะกิมอยากได้อะไรบอกพี่ดิบอกตรงเลย บอกตรง
ไม่ได้อยากได้อะไร แม่พี่คิดอะไรอยู่อ่ะ
อ่า เออ
อ่า
พี่จะเฉลยพี่มาทำคลิปแกล้ง Lukyim เพื่อ ให้ Lukyim ดูปฏิกิริยามันแบบนี้ไม่ได้
อะไรก็ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อแกล้งพี่กลับเหรอ
พี่คิดไปเองใครแกล้งอ่ะ
เนี่ยงอนแล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อันนี้งอนเหรอ
ขึ้นมา
ไม่ได้ งอนแล้วเนี่ยเนี่ยเวลาไม่ไอ้นี่ก็งอนเห็นไหมทำเป็นงอนเดี๋ยวปิดกล้องก่อน โอเคไหม ปิดกล้องออกข้างนอกไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วนะ เอาเป็นอะไรเอา ไม่ได้นะยิ้ม
ไปเอากล้องไปด้วยดิ
<laughs> ออกนะ
เดี๋ยวเข้ามาไหม
อ่ะจบคลิปจบคลิปให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่ไม่ไปเลยไม่ไม่ไม่จบไม่จบ
จบคลิปให้ก่อน จบคลิปให้ก่อน จบคลิปก่อน จบคลิปเร็วๆอ่ะอ่ะจบคลิป
มาจบตรงนี้ ขึ้นมา
อ่ะก็จบดีขึ้นไปจบสิ
ขึ้นมาพี่อยากขึ้นมา
ก็พี่รอน้องจบคลิปเนี่ย
ไม่พี่ขึ้นมา
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้จบคลิปเร็วๆจบคลิป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแค่เนี้ย
เออ
จบดีๆ
ทำยังไงอะ
ก็จบคลิปไง สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยจบไปเลยเร็วๆ
สวัสดีค่ะไปไป
อืม แค่เนี้ย
ปิดไปสิเร็ว
เออผมไปแล้ว <laughs> น่ากลัวว่ะ